หมดเลยนะเพื่อนๆ ต้นผักวาราบิ เฒ่ามาหักต้นน้อย ต้นน้อยพี่น้องเอ้ย เฮาบ่เอาดอกปีนี้ มาเลาะเบิ่ง ไปหาเอาต้นใหญ่ๆ มาเถอะคุณน่ะ มันจะเฒ่าแล้วนะมื้อนี้ ย่านเห็บพี่น้อง เห็บหลาย ไปเอาบ่อนใหญ่ๆ ยอดใหญ่ๆ มันเถอะ โอ้ แม่นหมดป่ามัน ผักหยังกะเฒ่าหมดแล้วพี่น้อง เฒ่า เฒ่า เฒ่าปะหัวนี่ แม่นหมดเนี่ย ป่ามัน ป่าผักวาราบิเนาะ นี่ มาเด้อ มาเก็บนี่ นี่ เห็นนำกันบ่ คืออีลอกอีลายบ่ คือบ่ นี่จ้ะ นี่แม่นหมดนี่ เต็มอยู่พี่น้อง แล่นไปแล่นมาอยู่มื้อนี้ เอาไปบ้านตากอากาศ แดด เห็นแดดบ่ได้แต่คนประเทศนี่ก็ได้ เฒ่าบ่ล่ะ เสียดาย ไปเอาบ่อนหนุ่มๆ ต้นน้อยๆ มัน อึบ หักมันก็กุดๆ เลยนะพี่น้อง ตาลายซะแล้วเนาะ เงา เห็นแต่เงาข่อยนะมื้อนี้ เงาแล้วพี่น้อง แดด แดดส่อง ต้นน้อยๆ งามคัก เอาบ่หลายดอกเฮามื้อนี้ เอาจักหน่อยนึง อึบ เฒ่าเบิดละพี่น้อง มาบ่ทัน มาบ่ทัน มันเฒ่าปะหัว วัยรุ่นเปิดเพลงใส่พี่น้อง ตุ้มๆ อยู่ อัดคลิปยามใด ถ้ารถมันแล่นไปแล่นมาจะอัดคลิปยากๆ ตัวน้อยวัยรุ่นเปิดเพลง นี่กำลังขึ้นไปนี่ โอ้ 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 ล้ม ล้ม เขาหักเอาแต่ยอดอ่อนๆ มันนะนี่พี่น้องเนี่ย อันนี้ ถ้าทางญี่ปุ่นเกาหลีเขาเจ้ามักกินเนาะ ทางนี้จะไปจักอืด แต่ว่าต้องเอาพิษออกก่อนเด้อ พิษหลายคัก เอาไปต้มน้ำร้อนๆ แล้วก็เทเบกกิ้งโซดาลง แช่ไว้คืนนึงพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้ล่ะ มันออกขมๆ ขมอำลำอำรำ โอ้ ข้างล่างเต็มอยู่ ย่างขึ้นย่างลงเลยเฮา โอ้ย ข้อยก็เมื่อยย้อนแดดนี่แล้ว แดดนี่แล้วพี่น้องเอ้ย ไป บ่ได้คลิปผักกูด นั่นเฮาก็เอาผักกูด อันนี้เฮาก็ได้ผักกูดสามง่าม โอ้ย ล้ม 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 เออ โอ้ย ข้อยเมื่อยพี่น้อง ทางนี้ก็เฒ่าปะหัวมาเลยพี่น้อง โอ้ย กระโดเกเดนี่แม่นหมดเนี่ย โอ้โห ล้ม พุ้นน่ะ เฒ่าปะเบิด บุป่าอะไรก็เห็บแท้พี่น้องเอ้ย เห็บมันหลาย เห็บป่ามันเยอะ ข้อยก็ปีนขึ้นปีนลงนี่พี่น้อง เฒ่าเบิด เสียดาย เสียดายคัก โอ้ย วนไปวนมาเนี่ยนะฮะ กี้หมูโทรเข้ามาตำ ให้ไปเอาปลาว่าซั่น เออ เขาได้ปลาเขาไปแต่เช้า โอ้ย เฒ่าเบิด เสียดายเด้ เฒ่าเบิด โอ้ ข้อยย้านข้อยตกพี่น้อง ตก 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 เอ้ย เอาบ่หลายดอกเนาะเฮามื้อนี้ ฮ้อนนี่ ไปหลายกินบ่เบิด เสียดาย ไว้เขาใหญ่ซะ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนแต่ขี้มูกไหลได้ทั้ง เฒ่าเบิดพี่น้องเอ้ย